โอ้ยแม่งจะทันไม่พอ
เฮ้ยต้องทันดิพี่
วันสุดท้ายแล้วนี่
ฮะ
รถแม่งให้ทำแม่งก็ไม่เสร็จอีก
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
โอ้ซ้อมแม่งนี่จับรถแล้วก็ยังไม่ฟังเสียงรถเพราะว่า
ก็ไล่รถอยู่โอ้โหพี่มาบอกผมสามวันใครจะไปทำทัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก็ทันเชื่อผม เอาให้มันติด
วันนี้ขอให้ได้เอาออกตัวได้ก็ดีใจแล้ว
เอา เอาให้ซ้อมขี่คันนี้คันนี้แรงกว่าคันเมื่อวาน
เฮ้ย
เนี่ย
จริงเหรอ
จริงแรงกว่าคันวันนั้น
โอ้โหคันวันยังไม่แรงยังขี่ไม่ได้เลย
ใช่อันนี้อันนี้พอขี่ได้อยู่นิดหน่อย
เขียนเขียนมานี่ก่อนไหมพี่
เออรถไปแล้วโอ้โหแม่งดูที่ลองก็พากูมาลองตรงไหนวะเนี่ยเราก็ว่ารู้จักกัน
อันนี้เงียบๆสุดแล้วแถวเนี้ย
โอ้โหแล้วถนนก็ลื่นด้วยครับผมคือแบบ
ฝนตกอุปสรรคเยอะ
เวลาแล้ววันนี้จะได้ความรู้ไหมเนี่ยเอาเริ่มเลยดีกว่าอย่าลีลาเลยเอาไง
ได้อ่ะ สอนกำคลัตช์ให้เป็นก่อน
เอากำคัด
ทิ้งคลัตช์ทิ้งคลัตช์ยังไม่เป็นเลย
ยังไงยังไงยังไงที่คัด
ก็ไอพี่ออกเวลาออกก็พี่ต้องออกสองจังหวะเว้ย
เออเออบิ๊กคนละอย่างกับบิ๊กไบค์เลยนะ
อมคลัตช์ไว้นิด ใช่ใช่ต้อง มันก็เหมือนกันกับบิ๊กไบค์อ่ะบิ๊กบิ๊กไบค์ออกตัวหมดก็ยกล้อถูกไหม
อ๋ออ๋อแต่ เออ
อ่านั่นแหละทำไงก็ได้เตะเกียร์ให้รอบมันไม่ตกอ่ะ พี่ต้องใช้ความรู้สึกเว้ยมันไม่มีหน้าไม้บอกเว้ยอันนี้
เอา
ลองต้องลอง off run off run นี่
เนี่ยแล้วไอ้ เวลาฟังรอบฟังอะไรยังไงอ่ะ
กอรอบหากอรอบหาหารอบไม่ได้
เอาเรากอให้ดูก่อนกอให้ดูก่อน
เอาลองขี่ดู
เออพี่พากูลองด้วยนะ
หารอบบอกไม่ได้ พี่ต้องหารอบบอกไม่ได้
จะบอกว่า คนละเรื่องเลยเพราะบิ๊กไบค์เนี่ยมันไม่ต้องมาหารอบนี้นะเราแค่
ไปใช้ความรู้สึก เตะเกียร์ก็ได้ให้รอบมันไม่ตกไปออกพอเนาะ ไป
มาขอลองสักรอบนะครับผม ก็ ให้กำลังใจผมด้วยครับผมศึกนี้ก็คือแบบว่า ผมสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ขี่อะไรอย่างงี้ ขี่กลับไปต่อราคารถเหมือนเดิมอ่ะดีแล้ว
โอ้
โอ
ยว่าเลย
้ ครับคือไม่น้อนี่
ปอปอลองให้สักพืชหนึ่งได้ไหม
ผมขี่ไม่ได้กันทอมขูด
พ่อครูดิ ยังไงดีวะ
โอ้ยต้องขี่ใช้ความรู้สึกขี่ได้
อ๋อความรู้สึกความรู้สึก
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ลองลองปล่อยคาดปล่อยอะไรดูให้ชัวร์ๆแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่
พี่ ทำอะไรกันนะ
พอดีพี่พวกพี่ซ้อมรถอยู่พอดีมาจาก
ไม่ได้ผมผมผมดูพี่ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วผมอยู่ตรงนู้นผมเห็นพี่ขี่อะไรของพี่
เอ็งมาจากบ้านไหนนี่
เอ้ยไม่เคยเห็นว่ะ
เฮ้ยเอ็งเนอบ้านไหนวะ
เองจะ
เอ็งบ้านอยู่ที่นี่นี่
ผมไม่อยู่แถวนี้ผมไม่ได้เด็กแถวนี้ครับ
เฮ้ย
เอาแล้วแล้วเองจะยังไงมาดูว่าพี่ขับหรือไง
ใช่ผมเห็นพี่ผมขัดผมขัดตาพี่
อ๋อ
ไอเด็กน้อยพวกเด็กกระโปรงเอ้ย
ว่าเราอย่างนี้เหรอพี่ โอ้โหขี่รถมาตั้งกี่ปีแล้วเอ็งรู้ไหมนี่
เออ บิ๊กไบค์ก็ขับมาแล้วมอเตอร์คอร์ขับมาแล้ว
เอ็งยัง เออเอ็งขี่เวฟสตอลอกอยู่เลย
พี่
ดูเว็บโอ้
โถพี่ผมไม่อยากจะขิงนะพี่ขี่อย่างเงี้ย ผมต่อให้เนี่ยผมจะหาเรื่องพันพี่ได้ไหม
พี่ไม่อยากกินเงินเด็กเองเองอย่าอย่าอย่าเอาเงินเองไปทำงานเถอะไป
ดูเลเวลด้วยกระดูกคนละเบอร์แล้วเนี่ยกระดูกคนละเบอร์แล้วเนี่ย
คนละเบอร์
ไม่ไม่เอาเองเองไปหาทำงานไอ้เก็บขวดมันเดิมแบบไป
เก็บขวดไม่ได้พี่
เอ็งมาจากรถแห่ใช่ไหมนี่ไปเต้นรถแห่มาใช่ไหมนี่
ไปไปไปหา
ดูสภาพ เฮ้ยมาจากงานรถแห่ผมบอกแล้ว
วันนี้แหละมันอยากถ่ายรูปกับพี่หรือเปล่าอยากถ่ายก็รีบไปไปถ่ายเสร็จก็รีบไปไปถ้าจะถ่ายเสร็จ
เออ เอาถ่ายรูป
ผมไม่อยากถ่ายรูปพี่ ผมอยากสอนพี่ขี่รถอะ
เอ็งขี่เป็นไหมรถมันแพงนะเว้ยอย่างเงี้ยรู้ว่าทำหมดเท่าไหร่เดียว
เองจะมั่วแล้ว ให้มันขี่ เดี๋ยวให้มันตกใจรถแรงดีวะ
นี่ให้มันลองให้ลองเอ้ยมันไม่กล้าลองหรอกเชื่อไหมนี่รถเอา
อ่าโอเค
ตะเกียว เอ้ยแต่ถ้าพังเองซ่อมนะเว้ยคันเนี้ย
ได้ผมรับประกันแต่ผมซ่อมให้ถ้าถ้าผมขี่พังนะถ้า
เอ้ ย
ถ้า
ออกก็ล้มหรือว่าออกอะไรผมผมรับรับผิดชอบให้เลย
เอ้ย เอ้ยเอาชัวร์นะลองดูเอาเอ็งดูมันลื่นนะเว้ยนี่เอ็งขี่เป็นอย่างนี้
โอ้ อืมอืม
พี่ ผมอ่ะ พี่ไม่รู้จักผมใช่ไหม
ไม่รู้จักบุรีรัมย์เขาต้องรู้จักพี่แล้วถ้าเรื่องกันมาพวกไอ้รถแห่
รถแห่ไอ้เขาเพิ่งรถแห่งานหมู่บ้านนี่โอ้
ไม่จำเป็นมาพูดมาก
โอเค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 
เอามาขับเลยดีกว่าไป
ได้
เดี๋ยว
ลองดูลองดู
ผมเกพี่ดูอ่ะผมเกพี่ดูที
โอ้สตาร์ทเป็นไหมดูดูดู โอ้
ผมไม่
เจอเจอเด็กแบบนี้เยอะเยอะแล้วไหมพวก
รถอะพี่มัน รถรถสตาร์ทตีนอะ ดอย
เฮ้ย
นี่
เอาเลยเว้ย ฟุกฟุกอาจจะฟุกมันฟุกมันพลาด
อันนี้ใครก็กระตุกได้
ใช่
มันตอนแรกนะพี่นะผมไม่เท่ขิงอ่ะนี่ ขาขับแล้วขาเนี่ยเบิร์นเนี่ย
อ๋อมันลื่นไงต้องเบิร์นยัง
เนี่ย มัน burn ยางเนียนด้วยมันน่าอ๋อมันลื่นถนนมันลื่น
อ่านี่
เอางี้
ตั้งรอบตั้งรอบสอนตั้งรอบให้ดู
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้มาเต้นรถแห่แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอะไรวะ
ใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผมคิดว่าเด็กน้อยไทยหมู่บ้านตอนแรก
เฮ้ย
เอออะไรกูเนี่ย
เฮ้ย
มันไม่ใช่เด็กน้อยไทยหมู่บ้านแล้ว
มันไม่ใช่รถแห่แล้ว โธ่พี่
เฮ้ย
ทีนี้ยอมรับผมยัง
แต่มันแต่งตัวมันเต้นรถแห่จริงๆด้วยดิ
อืม ก็ ผม
เฮ้ยแต่ว่ามัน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 
มันออกได้ดิ
สอนดีออกได้นะ
มันจับรถครั้งแรกมันขี่ได้เลยเว้ย
เอางี้ เอางี้คุย
ซ้อมมาทั้งวัน
คุยกับมันให้หน่อย
อ่า
ให้มันให้มันสอนกูเลยไม่ต้องให้มึงสอนหรอก
อ่าให้มันสอนพี่ไอ้
เอาโอเคเคน้องพี่
ทำไมขี่รถเป็นอ่ะเองเป็นใคร
เอ่อผม ในนามในวงการนะเขาเรียกผมว่าอาร์มระยอง
อ่า อ๋ออาร์มระยอง
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์มระยอง
อาร์มระยอง ใครวะผมไม่รู้จักเลย
เอาว่าพี่ไม่ต้องรู้จักถ้าพี่ search Google ขึ้นมา search YouTube ขึ้นมาพี่จะเห็นว่าตัวขี่ห้า
เฮ้ย
top five
เอ้ย
ระดับประเทศ
เอางี้ดีกว่าไหนๆเองก็พูดขนาดนี้แล้ว สอนผมเลยครับวันนี้
อ่า
อาจารย์สอนแท้อาจารย์ต้องสอนเลยอาจารย์ต้องสอนผมนั่นแหละโอ้โห
อาจารย์ อาจารย์สอนผมเลย
เอาเป็นว่าวันนี้ ผมอ่ะปล่อยให้หนึ่งเคสแล้วกัน
โอ
อ่า
ผมจะสอน้พี่
เอ้ย
ผมจะสอนพี่
จริงนะ
สอนพี่ขี่ให้ได้เพราะผมผมผมไม่ได้ข่าวมาว่าพี่จะมี เอ่อแข่ง
ใช่เนี่ยพันเมตรเลยขิงกันเลยคู่ขิงเนี่ยแบบยอมไม่ได้เลยอันนี้เป็นเด็กข้างไข่เลย
พันเมตรที่บุรีรัมย์
มาใช่ ใช่เลย
วันที่สิบหกนี้
ใช่
ผมเห็นว่าผมเห็นไงผมเห็นในโพสต์ผมเห็นผมติดตามพี่อยู่
อืม โอ้โห
ผมมาติดตามพี่อยู
ถึงว่าถึงว่าเดินถึงว่าขี่เข้ามา
เอ้ย
่
ทักทงทักทาย
เออคิดว่าจะมาขอถ่ายรูป
เออก็โอ้โหไม่
แม่
ไม่แนะนำตรงแนะนำตัว
ผมว่าติดตามพี่อยู่แต่ทีเนี้ยผมเห็นพี่ขี่แล้วผมขัดตาผมว่าแบบอยากจะขยี้ตาแล้วผมอยากจะขี่อ่ะ
เอางี้ดีกว่าวันนี้เป็นอาจารย์ให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับผม
อืมอยากเอา
เอาเทคนิคง่ายๆก่อนเลย
เอาเทคนิคง่ายๆกันเลย
อย่างอย่างเบื้องต้นอย่างเมื่อกี้ที่ผมสอนไปที่ผมบอกไปดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวสอนให้พี่ออกตัวต้องขี่ให้ได้ภายในวันนี้
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหถือว่าได้ซ้อมวันเดียวเองเนี่ยพรุ่งนี้จะมันจะได้เหรอวะ
ลืม ลืมกูแล้วลืมผมแล้ว
มันมันต้องได้มันต้องได้
พี่ลืมผมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนเงินให้เหมือนเดิมเอาเงินให้น้องเอาไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ให้ค่าจ้าง
มันต้องได้
เฮ้ยเขาว่าได้ได้ก็ได้วะ
อ่าได้ก็ได้อ่าลองดู
ลองดู
อ่ะ
ลองดูอ่ะขอ
อ่ะมาขั้นตอนแรก
โอเค เดี๋ยวมาเลย
อ่ะ
มาดู step แรก
โอ้ ทำไมผมว่าติดหนึ่งในห้าอย่างนี้เหรอมาก็เดี๋ยวขั้นตอนคอมรถเลยแล้วกัน
ขั้นตอนแรก
มา
เข้ารถก่อน
โอเค
สิ่งแรกที่ต้องทำ
คือ
ไหว้รถก่อน
ไหว้เดี๋ยวทำไมต้องไหว้รถ
โอเคพี่
อ๋อรถเนี่ยคือจะมีแม่ยานาง
ใช่
เฮ้ยรู้สึกกำลังใจมาว่ะ
มันดีขึ้นพี่มันดีขึ้น
เอ้ยไอ้นี่สอนไม่เห็นให้ไหว้อะไรเลยวะ ขอแต่เงินอย่างเดียวเลยสอนนี่
อ่ะแบ่งด้วยสองร้อย
โอเคจัดไป
เอ้ยให้มันจบให้ชนะก่อน
เอาง่ายๆเริ่มแรกครับพี่ ขี่รถอ่ะหนึ่งเราต้องเช็คลมยางเองพี่ขี่น้ำหนักขนาดไหนพี่ตัวพี่หนักใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ่า
body รถอ่ะมันเป็นรถสเปค touring อย่างเงี้ย
อืม
พี่ต้องเช็คลมยางเองว่าพี่ชอบลมยางแบบไหนบางคนชอบลมยางแข็งลมยางอ่อนแต่ขั้นตอนนั้นตัดผ่านถ้าพี่ผมขี่ให้ดูแล้ว
อ่า อืม
ผมขี่ได้พี่ก็ต้องขี่ได้
โอเคสู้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 
เอา
และ
ตาสาราเครื่อง
มา
ขั้นตอนที่สอง
ต่อไป
burn ยาง เอาขาขัดพักเท้า
โอ้เบอร์ ฮะ
ใส่เกียร์ก่อน burn ยางมีเบรกหน้าไว้ ก็ burn ยาง ตั้งลำรถให้ตรง เอาที่เราถนัด
ลำรถให้ตรงเอาที่เราถนัด
ใช่
ยอดแล้วทุกคน
แล้วจะสอนอีกอย่างหนึ่งว่า burn ตรงไหนต้องออกตัวตรงนั้นห้ามห้ามขยับ
ฮะ เพราะว่าคือเรา burn ตรงนั้นแล้วมันเหนียว
อุณหภูมิมันได้ใช่
ได้แล้ว
แล้วถ้าถ้าตั้งลำใหม่คือ
อ๋อ
burn ใหม่
ก็ต้อง burn ใหม่อ๋อโอเคโอเค งั้นต้อง burn ใหม่อีกรอบ
ใช่ จับหูก็จับมาข้างบน การตั้งรอบนี่ผมสอนอย่างนี้นะตั้งรอบคือถือแค่นี้ แค่นี้ ถือแค่นี้แล้วเวลาเราออกคันเร่ง ขากับคันเร่งต้องออกพร้อมกันปื๊ดออกไป ไม่จำเป็นต้องบิดหมดก็ได้บิดแค่ลิ้นลิ้นออกมายืดและเสียงมันสูง
แล้วการปล่อยคลัตช์ล่ะ
คือปล่อยพร้อมกันกับคันเร่ง
คลัตช์นี่เราปล่อยหมดเลยไหมหรือ
ไม่ต้องหมด
เฮ้ย
ปล่อยแบบเลีย ปี๊ดออกไป อ่าตั้งท่า ไอออกตัวเนี่ย ได้นะ ออกตัวได้นะครับผม ยี่ก็สอนแค่เทคนิคแรกนะออกตัวได้ แต่ออกไม่ตรงทางนี้ไม่เอาไม่เอา ออกไม่ตรงทางไปนี้ผมไม่เอา
ออกตัวออกได้แต่ออกไม่ตรงทาง
ออกตัวออกได้แต่ออกไม่ตรงทางแบบนี้ไม่เอา
ต้องเล็งเลนเลยเลนซ้ายก็คือเลนซ้าย
โอ้จะบอกทุกคนนะฮะ เอาจริงนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย เสียวมากเลยสั่นเลย
ก็เหมือนผมสอนนะ
แล้วเป็นไง
ก็ใกล้ๆเคียงกันแต่เขาบอกว่า จังหวะราชการอะไรเนี่ยมันมันรู้สึกว่าเป็น หลักการกับมึง
ใช่
มึงไปเฮียอะไรกูกำไอ้ที่ฉีดน้ำ แล้วมาฝึกกำไอ้สเปรย์น้ำยาเช็ดรถ
เออก็เวลาฉีดผมฉีดใช่ไหมจะเช็ดรถใช่ไหมกำกำแค่ยังไม่หมดขวดเลยกำกำกำแค่ยังไม่พ้นทั้งคันนิ้วล็อกและล็อกล็อกแน่นอนบอกเลย
มึงบ้าหรือเปล่ามึงฝึกกำคาร์ดให้กูไปกำสเปรย์ฉีดนะ
เอาให้มือแข็งไงมือแข็งมือแข็ง
โอ้
สรุปเมื่อกี้ได้ไหม
ก็ไม่รู้นะครับก็คืออันนี้เอางี้ไม่รู้จริงว่าได้ไม่ได้ สำหรับอาจารย์ว่าไง
ผมว่าเมื่อกี้ผมให้ จากสิบนะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกให้แปด
โอ้
ผมให้แปด
ได้นะ ให้เยอะ
อีกสองข้ออีกสองนะอีกสองผมให้อะไรรู้ไหมเมื่อกี้ออกรถไป ออกรถดีเสียงดีคันเร่งได้เตะเกียร์สองได้แต่ออกรถไม่ตรงทางออกไปอย่างนี้ ออกไปเฉียงขวาไม่เอา
อ๋อคือเราจะ คือวิ่งเลนนี้เราอยู่ตรงตรงนี้ก็คือตรงไปเลย
ใช่
คือไม่ออกเป๋มาขวางี้
เจอออกตัวยังไงก็ทำยังไงก็ได้แล้วแต่ออกรถให้ตรงทางที่สุด รถจะมีเวลาและความเร็วที่มันที่มั่นคงกว่าการออกไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
อ๋อ หลักการนี้มันก็เหมือนกันขับ ในอ่าสนาม circuit เลยคือถ้าวิ่งไปในลายที่มันทำความเร็วได้
มันก็จะเร็ว
ตามเนี่ยมันก็จะเร็วแต่ถ้าเรา ลายแบบเพี้ยนออกมาหน่อยมันก็เสียเวลา
ใช่
โว้
แต่คันเร่งเมื่อกี้ที่ออกตัวของเมื่อกี้ ถือว่าสุดยอดถือว่าครั้งแรกที่การของขี่
วันนี้เลย
ของการขี่ถือว่าดีมาก
ไม่อาจารย์อาจารย์นี่เขาสอนมาก่อนรอบนึงแล้วเขาให้
อ๋อตรงนั้นเอา
เพราะ
ยกเครดิตให้เหมือนกันคือ
เพราะว่าอาจารย์อันนี้ร้อยโลบุรีรัมย์คือเขาให้ไปดูคลิปไปเยอะแต่เราก็การที่ดูแล้วกับการปฏิบัตินี่ไม่รู้ว่า
มันต่างกันนะ
ต่างกันไหม
มันต่างกันแต่เนี่ยแต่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 ผมเห็นเมื่อกี้คือปฏิบัติคือให้แปดคะแนน
เออ
ถือว่าดี
แต่เหลือเนี่ยสองคะแนนขออยากได้สองคะแนนเนี่ย
ถือว่าผ่าน ออกรถให้ตรงเตะเกียร์ให้แม่นเตะเกียร์ไม่ว่าวคือทุกอย่างจบ
ตรง อืม เห็นไหมครับน้องๆทุกคนซื้อว่าคลิปนี้นะครับผมได้สาระแล้วถ้าใครดูนี่ก็สามารถเอาไปทำตามได้เลย
ใช่ครับผม
โอ้โห ฮะผมขออีก
อีกสักเที่ยวหนึ่ง
อ่าดูว่า ผมจะวิ่งเขาบอกให้ตรง คืออย่างเงี้ยคือความในใจผมนะผมก็คิดว่าผมขี่ตรง <laughs> แล้วมันเบี้ยวแรงไหม
โอ้ไปไกลนะ
<laughs> ตาย เลย
ไม่มีอะไรมากเลยนี่ออกตัวตรงนี้นี่ใช่ไหมออกตรงนี้นี่แต่รถออกไปนู่นไปเลนเลนขวาออกนู่น
เอา เอาจริงๆนะที่ผมไปเลนขวานะ ผมกลัวตกคลอง เออมันรถเล็กๆไงเรา
ว่าอันนี้เราคือเราเราแค่ซ้อมกันบนถนนอย่างนี้แต่ถ้าจริงๆแล้วแข่งในสนามสนามมันจะกว้าง
อ๋อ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 
ใช่ สนามมันจะกว้างกว่านี้แต่ทำเมื่อกี้ถูกต้อง
อือฮึ
ออกตัวได้สวยงาม
โอเคเดี๋ยวผมจะมา
อีกรอบหนึ่ง
อีกสักรอบนะฮะผมรอบนี้ถ้าตรงได้ก็
คือจบเลย
คือจบเลย เอ้ย
เตะเกียร์ให้เข้าสามเกียร์
สู้ๆ โอเคครับผม
แค่สามเกียร์พอเพราะระยะทางมันสั้น
หนึ่งสองสามโอเค ถ้าได้ในสามรันนี้ก็
ถือว่าผ่าน
ผ่านครับไป
ไม่ใช่ มันรถแบตหมดเลย
เออน่าจะแบตหมดแล้ว
ไม่ใช่แบตหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วแหละ แต่ออกถือว่าให้เต็มสิบแล้วนะ
ออกได้อยู่ใช่ไหม
ออกได้แล้วนะ
แต่ว่าแก ไม่
แต่รถมีปัญหาก่อนรถแบตหมดรถรถน่าจะแบตหมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงอาจารย์
ออกดีให้เต็มสิบแต่รถมีปัญหาเราอันนี้เราไม่ว่ากัน
โอ้ ใจเดือนสิบแล้วเว้ย
พี่เก้า
เฮ้ยอะไรอีก
ผมแอบเห็นพี่ยกคันเร่งใส่เกียร์
เฮ้ย
ใช่ไหมเอายอมรับความจริงเอาใช่ไหมเอาได้ยกไหม
ยกนิดนึงแต่เราตอนยกเราคิดนะเพราะว่าเราเคยดูคลิปนะเอาจริงนะ แอบดูคลิปในช่องสองทีมาด้วยเว้ยตอนเขาไปซ้อมนะเว้ยไอเขาก็แอบยกแหละแล้วแอบยกนะเขาก็จะมีคนมาบอกพี่ อย่ายกคันเร่งอย่ายกคันเร่งค้างเลย
ห้ามยกต้องไม่ยกนี่ถามเขาดู
ใช่ใช่ไหมคือ
ที่มันต้องบิดคันเร่งที่พี่ยกคันเร่งเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
คือในการแข่งขันทุกครั้งนะครับ คือขี่รถอะเราบิดแช่อยู่เงี้ย
คือแช่ก็คือจะอยู่งี้
ยังไง
จนสุดเกียร์เลยเหรอ
เต็มร้อยก็ต้องเต็มร้อยทั้งทั้งทั้งทาง คือจะมาขี่ร้อยมายกเหลือยี่สิบ
โอ้
ใส่เกียร์เริ่มใหม่คือรถมันจะนับใหม่ทุกเกียร์ ยิ่งเป็นสองจังหวะ ยิ่งนับและเริ่มขี่ในทางรถจะไม่เร็ว คือเราออกคันเร่งไปร้อยปึ้ง เราก็ต้องอยู่อย่างนี้ทั้งร้อยมือคอยสะบัดคลัตช์อย่างเดียวพอข้างซ้าย สะบัดคลัตช์อย่างเดียวพอ ข้างนี้คืออยู่ไงอยู่อย่างนั้น ล็อกยังไงอย่างนั้นเลยบิดให้สุดปอก
จนสุดเกียร์จน
จนถึงเส้นชัย
เฮ้ยเมื่อกี้เราหลงไปนิดนึง
แต่ถือว่า เราวันนี้ที่ผมสอนคือแค่การออกตัว การออกตัวถือว่าผ่านให้เต็มสิบ เตะเกียร์เรายังไม่ได้บอกถึงรายละเอียดตรงนั้น
อืมฮึ
นี่แค่ขั้นตอนแรก แต่สำหรับวันนี้ผมว่าให้เต็มสิบถือว่าดี
โอ้ ขอบคุณมากครับอาจารย์อันนี้มาสอนแบบเร่งรัดแป๊บเดียวก็ฟังนะคือเอาเนี่ยเป็นแบบทฤษฎีเลยทฤษฎีแบบฟังแล้วแบบรู้สึกเข้าใจง่ายกับทฤษฎีไอปอนะเอาอันนี้คันนี้ก็เอานี่พูดความจริงนะอันนี้สอนโอเคใช้ได้เลย
ได้
เขาก็สอนอ่า
ประมาณนี้ประมาณเดียวกัน
มันใกล้เคียงกันอืมก็
มันอยู่ที่ว่าฝึกฝนและการซ้อมแค่นั้นเองทฤษฎีทุกทฤษฎีเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าคุณเอาไปปฏิบัติใช้กันยังไง
อืม
ใช่แต่สองวันเร็วไป
สุดยอด นี่แหละมาวันแรกนั้นรถ
เร็วไปสองสามวันนี้เร็วไป
อืมก็ไม่ได้ไปขี่อะไรเงี้ยแล้ววันแรกก็ไม่ได้เลยโอ้ยรถพังไม่ได้ขี่วันที่สองเนี่ยจะมาลองรถเองก็ไม่ได้ขี่ก็ไม่ขี่รถคนอื่นสรุปวันเนี้ยได้มาจริงๆก็ได้ได้ออกเลย
ก็ถือว่าผมว่าเจ็ดสิบนะ
โอ
ยังเจ็ดสิบอ้ยู่
ขอบอาจารย์มากเลย
มีกำลังใจใน้
โอ กูตายตายไปเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวช่วยแบบ ส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมแล้วก็ไปเจอกันไปเชียร์กันเชียร์ผมนะในสนามนะผมเจอคู่แข่งก็คือ ทู ที Motorbike นะครับผม
ใช่
ถามหน่อยเขาสุดไหมเนี่ยเขาเขาวงการนี้อยู่แล้ว
ผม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 เคยเจอที่ของสนามของห้างอีกทีนึง
อ่าๆเป็นไง
เขาไปเดินถ่ายถ่ายเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
อ๋อยูทูบเบอร์ผม
แต่แต่ยังไม่เคยเห็นขี่แต่ชอบขี่รถเข้ามาเอง
แล้วอ๋อไอ อะไรวะทีแชทหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คันใหญ่ๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ มา
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงแต่ก็น่าจะน่ากลัวเหมือนกันนะก็อย่าประมาท
โอ้โห
เขาเข้าสนามบ่อยกว่า
ใช่เขา
ใช
อ่าบอกเล่ยประมาทไม่ได้
การฟังเสียงการอะไรเนี่ยฟังรอบปั้นรอบเนี่ยเขาน่าจะเนียนกว่ารายละเอียดเยอะเลย
ใช่เขาเหมือนว่าได้ไปเจอนักแข่งที่ระดับต้นๆมาพอสมควรเขาอาจจะ
อ่า
ครูพักรักจำมา
เออเว้ย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราก็ต้องห้ามประมาท
ประมาทโอเคโอเค เหลือเวลาซ้อมอีกคือพรุ่งนี้นะวันสุดท้ายแล้วชิงกันก็คือวันที่สิบหก
ใช่
พรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่เลยผมจะออกให้ตรงกว่านี้ครับผม จะไม่ยกคันเร่งฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณร้อยโลบุรีรัมย์และก็น้องอาร์มระยอง
ครับผมแล้ว
ทำช่องไหมนี่ทำช่องไหม
ทำช่องอยู่ครับ
ฝากช่องไปเลย
ก็ฝากติดตามช่องอาร์มระยองด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โอมสายชิวด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากเลยต้องขอบคุณ
อ่าวันนี้ก็ที่มาให้เป็นเทรนเนอร์ มาไม่ให้ไม่ให้เป็นดีกว่าผมเห็นแล้วผมขัดตาพี่จริงๆ
โอ้โหไอเราก็เห็นเริ่มแรกก็นึกว่าไอเด็กไอรถแห่เอาจริงเลยทรงไม่น่านักแข่งเลยเนี่ยเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กวะ
แม่
เฮ้ย
เฮ้ย